ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
นี้จะนำเสนอการทำอาหารโดยการทำซุปหน่อไม้ครับซึ่งวัตถุดิบในการทำซุปหน่อไม้คือใบย่านางนะครับนี่คือต้นใบย่านาง จะทำการเด็ดใบย่านางแล้วไปคั้นเอาน้ำ คือน้ำใบย่านางนะครับที่หลังจากไปเก็บใบมาแล้วแล้วก็มาทำการคั้นจะได้น้ำใบย่านางแบบนี้เพื่อจะนำไปทำเป็นแกงหน่อไม้แล้วก็ทำเป็นซุปหน่อหลังจากได้น้ำใบย่านางมาแล้วก็เอาหน่อไม้มาทำการคนผสมลงไปเพื่อจะได้ทำการแกงหน่อไม้นะครับ นี่คือหน่อไม้ที่ใช้สำหรับซุปที่ใส่ใบย่านางไปแล้วเรียบครับนี่คือขั้นตอนการทำซุปหน่อไม้นะครับ ตัดหน่อไม้ส่วนนี้คืออุปกรณ์การปรุงการทำซุปหน่อไม้นะครับ มีครบนะครับทั้งข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็ผักสดนะครับที่จะต้องเป็นส่วนผสมของซุปหน่อไม้ ผักถัดมาที่ใส่นะครับมี ผักสะระแหน่ ผักหอมเปรย์ ส่วนผสมผักเยอะๆก็อร่อยนะครับในการทำซุปหน่อไม้ กลิ่นหอมมากเลยครับ
น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้าลงไปน้ำปลาร้าต้องเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกด้วยนะครับถึง มีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของคนเรา ทำอะไรก็ให้กินสุก นะครับยิ่งปัจจุบันนี้โรคภัย ครับเมนูที่สองนำเสนอในวันนี้ก็คือ นึ่งปลาส้มใส่สารพัดผักนะครับ มีผักอะไรบ้างนะครับมี ผักดอกแคกะหล่ำปี ครับนี่คือเมนูที่บอกไปในเบื้องต้นนะครับ ซุปหน่อไม้ ได้แล้วหนึ่งจาน ถัดมานะครับคือนึ่งปลาส้ม แมงวันไม่รู้มาจากไหนเนี่ยนี่คือนึ่งปลาส้มนะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆหรือใคร ไม่ชอบกินข้าวเหนียวก็มีข้าวสวยให้ดูกินนะครับกินกับข้าวสวยก็ ข้าวสวยร้อนๆเหมือนกันนะครับกินอย่างอร่อยอร่อยมากเลย
80 บาท
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย